ท่องทะเลเที่ยวภูเขาไปกับเรา Travel Guide สวัสดีค่ะ พบกับ Travel Guide กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ เกาะสีชัง เกาะสีชัง เกาะใหญ่ที่มีฐานะเป็นอำเภอหนึ่งของชลบุรี แหล่งท่องเที่ยวสถานตากอากาศของจังหวัดชลบุรี ที่มีชื่อเสียงมายาวนานนับร้อยปี เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ไม่เพียงเป็นแหล่งจอดพักเรือสินค้านานาชาติเท่านั้น หากยังเป็นเกาะท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายท้องถิ่นอันเงียบสงบ ที่คลอเคล้าไปกับบรรยากาศคลาสสิก จากสถานที่ทางประวัติศาสตร์หลายแห่ง ที่ยังคงหลงเหลือร่องรอยให้สัมผัสในปัจจุบัน อย่างศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ตั้งอยู่บนเขาขยาศิระ อยู่ทางด้านเหนือของเกาะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเกาะให้ความเคารพนับถือ มีลักษณะเป็นถ้ำที่ดัดแปลงให้เป็นศาสนสถานผสมระหว่างไทยจีน เป็นที่ประดิษฐานของเจ้าพ่อเขาใหญ่ หินย้อยลักษณะเหมือนศีรษะคน ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเมื่อหลายหมื่นปีมาแล้ว นอกจากนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานของเจ้าพ่อเฮ่งเจีย เจ้าแม่กวนอิม พระสังกัจจาย โดยในช่วงตรุษจีนจะมีผู้คนเดินทางมาสักการะบวงสรวงอย่างเนืองแน่น ด้วยความเชื่อที่ว่าจะทำให้กิจการการค้าเจริญรุ่งเรือง อีกทั้งยังเชื่อว่า หากใครได้ไปกราบไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่ ติดต่อกันเป็นเวลา3 ปี จะได้โชคลาภอันวิเศษอีกด้วย ทั้งที่นี่ยังเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ บ้านเรือนด้านหน้าเกาะที่สวยงาม สักการะรอยพระพุทธบาท ได้ที่มณฑปรอยพระพุทธบาท ตั้งอยู่สูงขึ้นไปบนยอดเขาขยาศิระ ซึ่งตั้งอยู่สูงขึ้นไปจากศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ โดยรัชกาลที่ 5 ทรงอัญเชิญมาประดิษฐานไว้บนยอดเขาสำหรับให้ผู้คนขึ้นมาชมและสักการะรอยพระพุทธบาท ทั้งยังเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ โดยรอบแบบพาโนรามาได้อีกด้วย โดยหากนั่งเรือผ่าน จะเห็นช่องเขา เรียกว่าช่องเขาขาด ตั้งอยู่ทางด้านหลังเกาะ นักท่องเที่ยวนิยมเดินเล่นบนสะพานชมทิวทัศน์ พร้อมๆกับชมพระอาทิตย์ตกในยามเย็น ถัดไปเป็นหาดหินกลม ชายหาดที่เต็มไปด้วยหินก้อนกลมขนาดต่างๆ ในอดีตเคยเป็นที่ตั้งพลับพลาที่ประทับชมวิวทิวทัศน์ของรัชกาลที่ 5 ซึ่งสามารถมองเห็นได้ทั้งเกาะ หน้าผาและทะเล อีกทั้งยังทรงใช้เป็นหอดูดาวอีกด้วย ในบริเวณเดียวกันนี้จะมีสะพานปูนสีขาว ทอดยาวไปตามหน้าผา ลงไปจนถึงริมทะเลด้านล่าง สามารถลงไปเดินเล่นดื่มด่ำบรรยากาศสุดโรแมนติกได้ มีลมพัดเย็นสบาย นอกจากนั้นบริเวณนี้ยังมีแหลมวชิราวุธ หรือแหลมสลิด เป็นจุดชมวิวที่มีความสวยงาม มีลักษณะคล้ายคลึงกับแหลมพรหมเทพ แต่มีขนาดเล็กกว่า ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวนิยมมาตกปลาที่นี่กันมาก เพราะบริเวณนี้เต็มไปด้วยโขดหิน ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของฝูงปลาหลากหลายชนิด มีความสวยงาม อีกทั้งยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินในยามเย็นได้อีกด้วย ซึ่งในช่วงหน้าหนาว เราจะเห็นดวงอาทิตย์ตกน้ำที่มีดวงใหญ่โตเป็นพิเศษ ตามไปดูพระราชวังบนเกาะแห่งเดียวของประเทศไทย ที่พระจุฑาธุชราชฐาน อยู่ทางด้านใต้ของเกาะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อเป็นที่ประทับในฤดูร้อนของพระองค์และพระราชวงศ์ รายล้อมด้วยทิวทัศน์ที่สวยงาม ด้านหน้าเป็นชายหาดท่าวัง ถัดขึ้นไปเป็นตึกวัฒนา พระตำหนักทรงปั้นหยา ที่สร้างขึ้นเป็นเรือนไม้ลวดลายขนมปังขิง ตึกผ่องศรีหรือศาลาแปดเหลี่ยม ตึกอภิรมย์ และวัดอัษฎางคนิมิตรบนยอดเขา ที่สร้างขึ้นในแบบสถาปัตยกรรมผสมผสานไทยตะวันตก ส่วนพระราชวังที่ทำด้วยไม้สักนั้น ได้ถูกรื้อไปก่อสร้างเป็นพระที่นั่งวิมานเมฆในกรุงเทพ ลงเล่นน้ำอย่างสนุกสนานได้ที่หาดถ้ำเขาพัง ตั้งอยู่ทางด้านตะวันตกของเกาะ เป็นชายหาดกว้าง เม็ดทรายละเอียด น้ำทะเลใสสะอาด และมีความสวยงามเป็นอย่างมาก
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ